สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintland Channel นะคะไม่ใช่ <laughs> เข้าใจผิดติดปากนะคะกับ Mintland Channel ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fancy Yai นั่นเองนะคะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะสำหรับ EP นี้มาพบกับ Swallowed System นะคะกับ EP ที่ 14 นั่นเองนะคะทุกคนก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับทุกยอด donate เลยแล้วก็ขอบพระคุณน้องตีด้วยนะคะ donate มาซื้ออาหารแต่ก็เอาละค่ะสำหรับ EP นี้เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อได้เลยนะคะกับ Swallowed System บทที่ 14 นะคะกับตอนที่มีชื่อว่าเส้นแบ่งระหว่างมนุษย์และ monster นั่นเองค่ะ Hyper Diamond Wall คือสิ่งก่อสร้างไฮเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันและแบ่งเขตระหว่างเผ่าพันธุ์ของพวกเขาและ monster มันคือกำแพงขนาดใหญ่ที่สูงตระหง่านฟ้าและมีความหนาเป็นพิเศษด้วยวัสดุที่ใช้ก่อสร้างนั้นเป็นเหล็กกล้าที่ผสมแร่ Hyper Diamond ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแร่ที่มีประสิทธิภาพการป้องกันสูงที่สุดในโลก monster rank S ก็ยังต้องใช้พลังเป็นอย่างมากเพื่อที่จะก่อให้เกิดร่องรอยบนกำแพงนี้มนุษย์สร้างขึ้นมาเมื่อหลายสิบปีก่อนเพื่อแบ่งแยกระหว่างทั้งสองเผ่าพันธุ์เดิมทีโลกมนุษย์ถูกคุกคามด้วย Undergate ที่เกิดขึ้นมาตามพื้นที่ต่างๆมันก็สร้างความเสียหายให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์มากพอแล้วแต่ทว่าเมื่อมนุษย์เริ่มปรับตัวเข้ากับพลังของพวกมันได้เริ่มมีมนุษย์ที่สามารถได้รับพลังจากเครื่อง Swallowed System จนสามารถต่อสู้กับพวกมันที่เข้ามาลุกรานโลกใบนี้ได้กลับกลายเป็นว่าพวกเขาต้องพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดที่พวกมันนั้นได้เปลี่ยนชายฝั่งและท้องทะเลให้กลายเป็นสภาพแวดล้อมใหม่ที่มนุษย์ไม่คุ้นตา มันเป็นคล้ายสถานที่ที่อยู่นอกกาแล็กซี่ออกไปพื้นผิวของมันคล้ายเป็นซากจากปรักหักพังโบราณหนองน้ำพื้นผิวขรุขระและต้นไม้สูงใหญ่ที่เกิดขึ้นมานั้นราวกับเป็นภาพวาดที่จู่ๆก็เกิดขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุจากนั้นที่เมืองใกล้ชายฝั่งก็ถูกพวกมันที่ไม่รู้ที่มาเข้าโจมตีจนทำให้ประชาชนที่มีท้องที่อาศัยอยู่ติดชายฝั่งเสียชีวิตไปนับไม่ถ้วนซากศพและร่องรอยแห่งความเสียหายตอกย้ำให้มนุษย์รู้เอาไว้ว่าพวกมันไม่ได้เป็นหายนะเพียงอย่างเดียวสำหรับมนุษย์เท่านั้นยังมีทั้ง Undergate และความน่ากลัวที่โผล่ออกมาจากท้องทะเลโดยไม่ทราบแหล่งกำเนิดเพียงแต่ว่าพวกมันล้วนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันทั้งนั้นก็คือสังหารมนุษย์ นั่นจึงเป็นจุดกำเนิดของ Hyper Diamond Wall กำแพงสูงที่แสดงประสิทธิภาพการป้องกันและบ่งบอกความมั่นคงและความแข็งแรงของประเทศ พวกมันเป็นสัญลักษณ์ที่เอาไว้ใช้สำหรับแบ่งเขตแดนระหว่างมนุษย์และ monster บ่อยครั้งที่พวกมันเข้าจู่โจมโดยที่มนุษย์ไม่ทันตั้งตัวแต่ด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความก้าวหน้าสูงของมนุษย์ก็ยังคงสามารถสกัดกั้นพวกมันเอาไว้ได้เพื่อไม่ให้พวกมันย่างกรายเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่บริสุทธิ์ ในทุกๆครั้งกำแพง Hyper Diamond Wall จะเป็นดั่งฐานทัพสำหรับมนุษย์ที่คอยปกป้องพวกเขาอยู่ภายหลังกำแพงเพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งของมันจึงมีบทบาทมากสำหรับโลกมนุษย์ โครงสร้างของมันมีพลังมากจริงๆ โดซูฮันพูดกับตัวเองในขณะที่เขากำลังนั่งอยู่ท้ายรถเคลื่อนทัพ ตอนนี้เขาอยู่ในรถคันสุดท้ายและมองรถที่กำลังไต่ขึ้นกำแพงสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จังหวะที่รถเคลื่อนที่สลับไปมาตามลำดับชั้น ส่งผลให้เขาสามารถมองเห็นมุมมองของด้านล่าง ระหว่างฐานทัพของสำนักควบคุมไฟเตอร์ได้ และมุมมองของ Hyper Diamond Wall ที่ใกล้ชิดขนาดนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นมันใกล้ๆ มันทรงพลังและประสิทธิภาพสูงมากจริงๆ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องแสดงพลังที่แท้จริงออกมาแล้วสินะงานนี้ น้อย ไอ้พวกไส้เดือนยักษ์ แกจะได้รู้ความหมายของคำว่า ผู้ทรงพลังคราวนี้ล่ะ เฮ้อ ชายหนุ่มกล้ามใหญ่ใต้ชุดเกราะที่รูปร่างปกคลุมแค่ไหล่เท่านั้นหัวเราะออกมา อาวุธประจำตัวของเขารูปร่างคล้ายเหงาขนาดใหญ่ ซึ่งมันดูเป็นอาวุธที่ทรงพลังเหมาะสำหรับเจ้าของนัก ไฟเตอร์ที่ได้ยินคนอื่นๆก็หัวเราะออกมาเบาๆ ให้มันน้อยหน่อยเถอะแซงซูยอน นายน่ะแรงดีหัดเจียมตัวซะบ้าง ตำแหน่งของนายอยู่ใกล้ Hyper Diamond Wall ที่สุด จะมาแสดงพลังอะไรกัน เฮ้อ ไร้สาระ ใช่ ไร้สาระชะมัด เรื่องจัดการพวกตัวใหญ่ๆนะมันเป็นเรื่องของพวก rank A อย่างฉันต่างหากเล่า <laughs> ไฟเตอร์ที่ตัวเล็กกว่า แต่ดูจากอาวุธที่เขาใช้แล้วค่อนข้างคล่องแคล่ว มันคือหอกที่มีปลายเป็นงูสามหัว เขาหัวเราะไปทางชายตัวใหญ่ที่ตอนนี้ถูกข่มจนหน้าเจื่อนไปหมดแล้ว พวกกระจอก เอาไว้ rank S ค่อยมาโม้นะ เป็นแค่ rank A อย่ามาทำปากดีไปหน่อยเลย ชายที่เงียบที่สุดตั้งแต่นั่งรถมาหันมาพูดเป็นครั้งแรก สีหน้าของเขาแสดงออกมาอย่างเหนื่อยหน่าย ส่งผลให้ชายที่มีหอกรูปงูอยู่ด้านหลังกัดฟันกรอด แก ไอ้เจ้าบ้า แกก็ rank A ไม่ใช่เรื่องไงอ่ะ น้อย ทำมาเป็นเท่ rank เดียวกับฉันแท้ๆ แกจะพูดหาสวรรค์วิมานอะไรฮะ ชายที่เป็นเจ้าของหอกงูพูดด้วยน้ำเสียงเดือดจัด ใบหน้าของเขาแดงก่ำ แต่ชายที่นั่งกอดอกและมัดกล้ามของเขาบวมออกมาเป็นจุดๆราวกับไส้กรอกที่ถูกพันเอาไว้ยังคงพูดออกมาด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉย ไม่ใช่ ฉันน่ะเป็นผู้ที่กำลังจะเลื่อนไป rank S แล้วต่างหากล่ะ คำพูดของเขาเรียกความเงียบทั้งรถ พวกเขามีกันทั้งหมด 20 คน ทุกคนพากันตกใจกับเสียงของชายคนนั้น น้ำเสียงของเขาบ่งบอกอารมณ์ที่นิ่งเฉยราวกับน้ำลึกที่กระแสเรียบง่ายแต่ดุดัน ที่แท้เขาก็กำลังจะเลื่อนไป rank S นี่เอง นั่นแสดงว่าการสังหารของเขาต้องมีคะแนนสูงแน่ๆ ต้องสูงเกือบ10 ล้านคะแนนเลยเหรอเนี่ย โดซูฮันเองก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของการตกใจเช่นกัน สีหน้าของเขาไม่ได้ต่างไปจากสีหน้าของคนในรถเท่าไหร่นัก เขาฆ่าพวกมันมาแล้วมากขนาดไหนกันนะ โดซูฮันก้มมองปลายนิ้วมือของเขาที่วางอยู่บนตัก ตัวเขาเองในตอนนี้มีคะแนนยังไม่ถึง 10,000 คะแนนเลยจากการวอทั้งสอง Undergate แต่ทว่าชายคนนี้ โดซูฮันเหลือบไปมองเขาจากห่างตา ความแตกต่างที่ยังอยู่อีกไกล เขาน่าเคารพจริงๆ โดซูฮันคิดอย่างยกย่องผู้ที่สามารถพึ่งพาคะแนนสังหารอย่างเดียวจนพุ่งขึ้นจากอันดับหนึ่งไปสู่อันดับสูงสุดได้ย่อมเป็นผู้ที่น่าเคารพจริงๆแต่ชายผู้ที่ถือหอกงูดูเหมือนว่าจะไม่ยอมง่ายๆเขาเริ่มส่งเสียงดังขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน อย่ามาโม้เหม็นไปหน่อยเลยนะใครก็พูดได้ว่ากำลังจะเลื่อนแรงฉันเองก็พูดได้ ในเมื่อตอนนี้ฉันขาดอยู่ไม่กี่ล้านคะแนนเท่านั้น นายอะขาดเท่าไหร่กัน ชายผู้นั้นพูดออกมาอย่างหนักแน่นแต่ทว่าดูเหมือนผู้ที่เขากำลังท้าทายอยู่นั้นจะไม่สนใจคำพูดของเขาสักเท่าไหร่นักเขายังคงนั่งทำหน้านิ่งเฉยต่อไปโดซูฮันมองสงครามเย็นนี้ด้วยความประหลาดใจดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งคู่จะรู้จักกันมาก่อนเพราะคงไม่มีคนปกติที่ไหนที่จู่ๆจะเอาแรงมาอวดกันและเถียงกันเหมือนเด็กๆแบบนี้แน่นอน fighter ผู้หญิงบางคนทำหน้าเหมือนกลัวจะเกิดการปะทะขึ้นแต่ fighter ส่วนมากที่เป็นผู้ชายมักจะทำหน้าเบื่อหน่ายโดซูฮันเองก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นดั่งจุดเล็กๆในวงกลมพวกเขาเถียงกันเรื่องพลังระดับแรงที่สูงมากๆเกินกว่าเขาในตอนนี้จะเอื้อมถึงอีกทั้งพลังของเขาที่มากับพวกเขาทั้งหมดในตอนนี้ก็ราวกับเขานั้นเป็นแกะดำแตกต่างไปจากฝูงแกะขาวนักทั้งๆที่พลังของพวกเขาอยู่ในระดับสูงๆกันทั้งนั้น นั่นก็อดที่จะทำให้เขาถามตัวเองไม่ได้ว่า ฉันมัวมาทำอะไรที่นี่ แกช่วยหุบปากแล้วนั่งลงเฉยๆได้ไหมไอ้กิ้งกือไส้เดือนที่แกว่าน่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังของแกไม่ใช่หรือไง กระจอกก็อยู่เงียบๆจะโวยวายเพื่อ ไม่เกรงใจคนอื่นแต่ฉันหนวกหู ชายคนเดิมตอบกลับซึ่งทำให้ชายที่มีหอกงูเป็นอาวุธดูเหมือนพลังของเขาจะเป็นรูปร่างงูทั้งตัวของเขาจึงประดับไปด้วยเกราะและอาวุธที่ประดับไปด้วยรูปงูทั้งนั้น เขาทำสีหน้าเหมือนคนขาดยาหลังจากที่ชายคนดังกล่าวว่าด้วยวาจาที่แหลมคม แก ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มหมดความอดทนแต่ในช่วงเวลานั้นรถได้เคลื่อนที่มาถึงขอบด้านนอกของ Hyper Diamond Wall ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่จุดล่างสุดของกำแพงมันเป็นฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับมนุษย์โดยสิ้นเชิง สถานการณ์ที่พวกเขามองเห็นนั้นแตกต่างจากภาพถ่ายที่ออกมาจากดาวเทียมเพราะสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นตรงหน้านี้นั้นพวกเขาได้รับรู้ทั้งกลิ่นเสียงภาพและรสชาติแห่งความหายนะพวกเขาทั้งหมดกลืนน้ำลายลงคอในทันทีเมื่อรถหยุดลงภาพตรงหน้ายิ่งกว่าสงครามชีวภาพ ขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่และปลอดภัยกลับมานะครับ วิทยุที่ดังออกมาจากห้องคนขับส่งเสียงออกมายังห้องผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังในเขตที่อยู่นอกกำแพง Hyper Diamond Wall นี้นั้นทำด้วยพื้น Hyper Diamond เช่นกันมันเรียบง่ายเป็นดั่งชานชาลาก่อนที่จะเข้าไปสู่สนามแห่งความตายพวกเขาทั้งหมดยังยืนอยู่บนรถและมองลงไปยังการปะทะที่เกิดขึ้นตรงหน้า พลังเวทและมานาต่างปะทะกันจนเกิดเป็นระเบิดลูกไฟและน้ำพลุแห่งโลหิตกระจัดกระจายเต็มอากาศเสียงการปะทะกันของอาวุธดังขึ้นราวกับอยู่ในสงครามขนาดใหญ่มันเป็นภาพที่น่ากลัวกว่าในอันเดอร์เกต100 เท่า โดซูฮันไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตามันเหมือนกับว่าเขาที่เป็นนักเรียนหัดว่ายน้ำกำลังยืนอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรที่ไม่มีแม้แต่เกาะให้พักพิง ท้องทะเลอันกว้างใหญ่แห่งนี้ประดุจดั่ง monster ที่ดุร้ายกำลังอาละวาดกลืนกินมนุษย์ไปทั่วความหายนะตรงหน้านี้ทำให้เขารู้สึกเปียกชื้นบริเวณหน้าผากเป็นอย่างมาก เอาล่ะ ไปลุยกันเลย fighter ที่ชื่อแซงซูยอนพูดเป็นคนแรก จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ลอยขึ้นไปบนฟ้าก่อนจะเข้าประจำตำแหน่งในทันที โดซูฮันกระโดดลงมาจากรถ จากนั้นรถก็รีบเคลื่อนที่กลับเข้าไปยัง Hyper Demon อีกครั้ง พื้นดินสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาน่าจะเป็นสาเหตุจากการเกิดแรงปะทะขึ้น โดซูฮันยืนมองภาพตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก fighter ประมาณ 3 คนจะรุมโจมตี monster งูที่ตัวใหญ่มากกว่า1ตัว และใช้เวลาระยะหนึ่งในการที่จะสังหารมันได้ โดยพวกตัวเล็กๆ พวกเขาที่อยู่ในพื้นที่อันตรายจะปล่อยให้พวกมันเข้ามายังด้านในยังจุดที่มี fighter rank ต่ำกว่าคอยจัดการ เป็นการคัดกรองที่แบ่งพลังได้ชัดเจน และแบ่งงานได้เหมาะสมกับ fighter ที่สุด ในจุดนี้ต้องชื่นชมสำนักควบคุม fighter ที่ไม่ปล่อยให้พวกเขาสู้กันแบบคละพลัง ซึ่งนั่นจะส่งผลให้มนุษย์เป็นฝ่ายเสียเปรียบพวก monster แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาที่พลังสูงๆก็ยังคงต้องหาจังหวะที่เป็นช่องว่าง เพื่อช่วยสกัดกั้น monster งูที่ตัวเล็กกว่าด้วยอยู่ดี เนื่องจาก fighter rank ต่ำนั้นที่จริงจำนวนของพวกเขาก็ยังไม่ค่อยเพียงพอกับจำนวนของ monster เท่าไหร่ งานนี้ดูเหมือนพวกเขาจำเป็นที่จะต้องยื้อเวลาเอาไว้ เพื่อรอผู้พิพากษาสูงสุดและ fighter rank S ค้นหาพิกัดของบอสให้ได้ โดซูฮันสแกนไปเรื่อยๆ เขาพบเห็นความยากลำบากในการต่อสู้ ซึ่งระดับความยากอยู่ในเส้นแบ่งเขตที่ปล่อยออร่าเลเซอร์จางๆออกมา มีทั้งหมด4สีซึ่งสีแดงเป็นต้นไปจะเป็นสีของโซน Danger หรือจุดนั้นก็คือ Red Point monster บริเวณนั้นส่วนมากเป็นงูที่ตัวใหญ่มหาศาล และต้องใช้ fighter rank A ถึง 4 คนในการรับมือกับมัน1ตัว เหงื่อซึมออกมาที่หน้าผากของเขามากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกชื้นเย็นที่แผ่นหลังด้วยก็เช่นกัน เสียงของการปะทะดังเข้ามาในโสตประสาทของโดซูฮัน ภาพเลือดสีแดงและสีเขียวที่สาดกระจายในอากาศยังคงล่องลอยอย่างเชื่องช้าในดวงตาของเขา ความกลัวเริ่มมาทักทายจิตใต้สำนึกของเขา แต่ทว่าภาพของน้องสาว แม่ พ่อที่หายไป ศพของมนุษย์ที่ถูกพวกมันพรากชีวิต ภาพที่ครอบครัวหนึ่งต้องกอดกันร้องไห้ต่อหน้าศพผู้เสียชีวิต ทุกภาพในอดีตที่เขาเคยเห็นลอยผ่านห้วงความคิดของเขาไป จากนั้นโดซูฮันก็คว้าดาบขนาดใหญ่ของตัวเองที่อยู่ด้านหลังขึ้นมากำจนแน่น จบไปแล้วนะคะทุกคนค่ะกับตอนนี้นะคะแหมมินก็คิดว่าตอนนี้โดซูฮันจะได้โอกาสบู๊แล้วนั่นเองนะคะ แต่ก็ยังนะคะทุกคน แต่ก็เอาดาบขึ้นมาแล้วล่ะ ยังไงสงสัยตอนหน้าก็คงจะได้บู๊เต็มที่แล้วนะคะ monster พวกนี้ก็นึกภาพตามนะคะทุกคน ถ้าตัวเล็กๆก็จะถูกปล่อยให้วิ่งเข้ามาด้านในที่อยู่ใกล้กำแพง Hyper Demon Wall ได้ เพราะว่ามันมี fighter rank ต่ำๆรอที่จะฆ่าอยู่นะคะ ส่วนไอ้พวกที่ตัวใหญ่ๆก็จะถูกสกัดกั้นเอาไว้ในจุด Red Point นั่นเองนะคะ เพื่อให้ fighter rank สูงๆจัดการกับพวกมันนะคะ ทุกคนคะจบไปแล้วนั่นเองกับ EP นี้นะคะ มิ้นจังคิดว่าวันนี้คงมาต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามิ้นจังติดธุระนะคะ ยังไงเดี๋ยวก็ฟังกันต่อพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็สำหรับรีฮุนเดี๋ยวเรามาฟังกันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนยังไงสำหรับแฟนคลับใหม่อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจมิ้นจังกะละมังมอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มิ้นจังก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ